สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าครับพี่น้อง นะครับ มื้อนี้นะครับสิพามาเบิง นะครับผม มะกอนะครับผม ที่เกินเกินไปว่าเป็นมะกอฮอลแลนด์นะครับ แต่ว่า <laughs> มาเบิ่งครับผมมะกอฮอลแลนด์เนาะ นี่ครับผม ฮอลแลนด์พี่น้อง <laughs> ฮอลแลนด์คือเปลี่ยนผิวสิครับพี่น้อง ก็ จากสิว่าจังไดแล้วเนาะ <laughs> คือไปซื้ออยู่มันเป็นตลาดนัดนะพี่น้องเนาะกะ เจ้าของร้านเพิ่นก็ว่าเป็นฮอลแลนด์นะครับ แต่มันเป็นลูกขึ้นมามันบ่แม่นนะครับ มันเป็นมะกอจักพันธุ์หยังนะครับ แต่ว่าตำ เอาไปตำส้มนี่ก็คือมันอ่อนอยู่นะครับ แม่เราไปตำมึงแล้วนะครับ มันก็หลายต้นอยู่นะครับที่ซื้อมาเป็นร้านเดียวกันทั้งหมดเลย นะครับ มันจะแม่นฮอลแลนด์บ่หั่นแหละ ผมว่า นะครับ เพราะว่าไปซื้อมาเพิ่นว่าเป็นฮอลแลนด์นะครับแต่ว่า ออกลูกมามันบ่แม่นนะครับ มันอาจสิกลายพันธุ์บ่ครับ หรือจั่งใด นะครับ แต่ว่าซุมนี้มันยัง ยังบ่ทันได้เป็นหน่วยนะครับ อาจจะเป็นฮอลแลนด์ก็ได้นะครับซุมนี้ ก็ ลุ้นกันต่อไปนะครับ อันนี้ตอนนั้นก็เป็นดอกอยู่แต่มันมันบ่ติดครับ เป็นดอกอยู่แต่มันบ่ติด นะครับ ส่วนทางนี้นะครับ แม่เราก็ปลูกพริกไปนะครับ ปลูกพริกข่าตะไคร้ อ้อยนี่แตกดีทั้งครับอ้อย <laughs> เดี๋ยวค่อยพามาเบิ่งใหม่นะครับมาเบิ่งทางนี้ก่อนนะครับ กล้วยนี่ก็งามแล้วครับ แตกหนอนะครับกล้วยก็ได้ นะครับ แมงลักนะครับ งาม มามาชมสวนครับผมวันนี้ ที่ข้องใจก็คือนี่แหละครับ มะกอนะครับผมฮอลแลนด์นะครับ เห็นหน่วยแล้วจักสิว่าจั่งใดเด้อพี่น้องนะ ฮอลแลนด์ ฮอลแลนด์ผิวบ่เรียบนะครับ อาจจะเป็นฮอลแลนด์พันธุ์ใหม่นะครับ ต่ำกับอ่อนอยู่ครับผม นะครับ ส่วนทางนี้ ต้นกล้วยนี่ก็แตกหลายหน่อแล้วครับ ส่วนทางนี้นะครับ มะกอฮอลแลนด์นะครับ ฮอลแลนด์จังไหนคือผิวบ่เรียบ <laughs> สิพาไปเบิ่งอีกอันหนึ่งนะครับผม ได้ เอามาลงไว้แต่ ประมาณเกือบเกือบอาทิตย์เอ้ยเกือบเกือบเดือนนะครับ นะครับเพิ่งปักลงไปมันเป็นดอกแล้วพี่น้อง ถือว่าดีเลยนะครับ มันเป็น เป็นดอกอยู่ต้นอยู่ขุมเออยู่ต้นเดียวนี่แหละครับ อันอื่นบ่เป็นนะครับ ก็ปลูกไว้อยู่ หลายอยู่นะครับ แต่มันเป็นดอกอยู่แต่อันนี้ แก้วมังกรนะครับ จักหน่อยก็ได้กินแล้ว เป็นดอกแล้ว บรรยากาศยามมื้อแลงครับพี่น้อง ครับผมบรรยากาศยามมื้อแลงเขา เขียวงามเลยครับ นี่เลยครับของผม <laughs> อันวังพูนของเพิ่นนะครับ บรรยากาศยามมื้อแลงหลังฝนตกครับผมฝนตก ตอนแลงๆนะครับ บรรยากาศดีๆ นะครับปลากระไรนะครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งไม้เด้อป่าเด้อครับ ก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับ ส่วนทางนี้นะครับส่วนทางพุ่นก็ เริ่มจะขึ้นแน่นะครับ มื้อนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆที่เก่านะครับผม ครับสวัสดีครับ